สวัสดีจ้า ได้แม่เป๋อมา เราจะมาปลุกก่อนปล่อยให้คนอื่นเช่านะ แม่เป๋อ มีไว้สำหรับเป็นเสน่ห์เมตตามหาลาภค้าขาย เข้าที่อโคจรได้ไม่ต้องถืออะไรมาก ไม่ต้องตั้งของถวายแค่สวดแล้วก็พกพานะจ๊ะ ผู้หญิงที่ทำงานนวดทั้งในและต่างประเทศของเรา ก็ลูกศิษย์เราก็ใช้กันเยอะนะ แม้แต่ผู้หญิงขายบริการงานเทาๆอะไรก็ใช้ได้หมดนะจ๊ะ แล้วก็เวลาพกพาก็พกพาง่ายแค่วางไว้แขวนไว้ต่ำกว่าเอวหรือใส่กระเป๋าสะพายอะไรก็ได้จ้ะ ไม่ค่อยมีเรื่องมากไม่ต้องถือเยอะนะจ๊ะ ไม่วุ่นวายไม่มีผีเข้าตัวแน่นอน โอเค เรามาปลุกก่อนปล่อยให้เช่ากันแล้วกันนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุมาตุเมเจระกะเวรกานะเมติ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 สุมาตุเมติ เสร็จแล้วเคาะสามครั้งนะ อันนี้เป็นวิธีสำหรับของเราและของที่ได้มาจากเรานะ ของที่อื่นไม่เกี่ยวนะจ๊ะ ใครอยากได้ก็สนใจติดต่อมาได้ที่ ไลน์ เอก แอล พี หนึ่งสองสอง จ้า จะส่งให้แล้วก็ มีคาถากำกับให้และวิธีใช้อะไรเรียบร้อยจ้า โอเค เฮงๆรวยๆสมหวังทุกคนจ้า โชคดีจ้า